อ๋อครับ มันมีคู่มือการใช้รถป้ายแดงอยู่ครับ
ตอนนี้ห้องหาแถวนี้
ลง
รถไงมันก็โดนอยู่แล้ว เออมึงไม่พ้นหรอก อยู่ดีๆมึงรถมึงไม่อยู่กับตัวมันไปไหนอ่ะมันโดนอยู่แล้ว
เอานายแหละ
เงินซื้อ เอากินได้ฟรีเอา อะไรมีเราฟรีไปบ้าง
เพิ่งรับเอง รับเดือนไหน
ไอ้มึงไอ้ไอ้ตูกับไอ้ไอ้เสาสองคนนะ สองคนพอนั่นนั่นนั่น
สติ๊กเกอร์
นี่มึงดูมันมันเขียนมึงถ่ายนี่ด้วยนะมันเขียนว่ากันทรลักษ์เนี่ยเออมันเขียนร้อยมันมันอย่าไปฉีกกระดาษกาวนะมันมีเบอร์โทรนะ เออมึงดูอ่ะ
จับหลายคนนะครับ
กันทรลักษ์กันวะ ในในมึงแกะมันในถุงมันมีของนะ
กันทะลักก็มีเห็นไหม
ถุงมันมีของนะ
ให้มันเออของออกมา ของกันทะลักยังยังอยู่ด้วยนี่
โอ้เขาหาเบอร์โทรอะไรล่ะ
เป็นสีพูด นะครับหนึ่งสองสามครับ ครับผม
โอ้โหถ่ายถ่ายชุดนี้ไปยัง ไม่ไม่มีถุงไหมล่ะ
โอ้แบน
เออเออ
เอาใส่
เออใส่ไปก่อนนะ
ใส่ไปก่อน
เราไม่มีถุง
เอาใส่ถุงดำเก็บไปด้วย